อีกหนึ่งรูปแบบของมิจฉาชีพเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 เมษายนช่วง 5 โมงเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวย่านหทัยราษฎร์มีชายหญิงคู่หนึ่งผู้หญิงกับผู้ชายมานั่งกินอาหารที่ร้านแห่งนี้นะฮะพอกินกันเสร็จแล้วนี่นะมาด้วยรถสีดำกินกันเสร็จแล้วเนี่ยผู้หญิงก็บอกให้ผู้ชายไปคอยที่รถนะตอนนั้นเรียกเด็กมาเก็บเงินละ1,000 กว่าบาทค่าอาหารบอกให้ผู้ชายไปรอที่รถแล้วผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเอาของวางไว้ที่โต๊ะเดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะโอนเงินให้นี่นะก็เดินเข้าไปห้องน้ำ ระหว่างที่เดินเข้าไปในห้องน้ำท่านผู้ชมฟังวิธีการตรงนี้นะฮะ เธอก็โทรหาผู้ชายอีกคนหนึ่งนะฮะเป็นบุคคลที่3บอกว่าช่วยโอนเงิน1 บาทเข้ามาที่บัญชีร้านอาหารนี้หน่อยเพราะมือถือเธอโอนไม่ได้อยากให้ช่วยลองโทรให้หน่อย ผู้ชายคนที่3นี้ก็เลยโอนมาให้ร้านนี้1 บาท เสร็จแล้วผู้หญิงก็เอา สลิปของผู้ชายคนที่3ที่โอนมา1 บาทเนี่ยไปตัดต่อ เป็นจำนวนเงิน 2,500 บาท เสร็จแล้วก็เอาไปให้เด็กที่ร้านดูบอกว่าเนี่ยพี่โอนเงินให้แล้วนะ 2,500 บาทเด็กที่ร้านบอกว่าค่าอาหาร1,000 กว่าบาทเองนะครับทำไมพี่โอนให้ 2,500 ไม่เป็นไรพี่โอนเงินไว้ก่อนร้านอร่อยมากเลยเดี๋ยววันหน้าพี่มากินต่อนี่แต่เด็กเริ่มสงสัยนะก็เลยเดินตามออกไปแล้วก็ไปจดทะเบียนรถระหว่างวันนี้ก็โทรศัพท์ไปหาต้นสังกัดของร้านว่าช่วยตรวจสอบหน่อยว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีมา 2,500 หรือเปล่าแต่ระหว่างนั้นเนี่ยรถคันนั้นขับออกไปแล้วนะฮะปรากฏว่าต้นสังกัดทางร้านเนี่ยโทรมาบอกว่าไม่มีมีแต่ยอดบาทเดียวบาทเดียวนะฮะ ยอด 2,500 นั้นไม่มี นี่นะครับ
เปลี่ยนตัวเลขและชื่อและ
อา
เลขที่บัญชีทับหมดเลย
อืม
แต่เราได้ข้อมูลมาเพราะว่าสแกนบาร์โค้ดก็จะเป็นบัญชีที่บัญชีของอีกที่หนึ่ง
อืม
เราไม่ได้เช็คกับเลขที่บัญชีที่เขาทับให้เรา
อืม
เขาก็เลยคิดว่าเราสืบไม่ได้แน่นอน
อืม
<laughs> ในความเป็นจริงเราสแกนบาร์โค้ดเราก็เจอแล้วถูกไหมคะ ก็เลยรู้ว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแล้วก็บอกเขาว่าให้คุณไปแจ้งความไว้นะเพราะไม่งั้นคุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย แต่ก็ยังดีที่เขาไม่ได้ลบแชทอะไรก็คือมีข้อมูลหมดว่าโดนหลอกให้โอนเหมือนกันอีกวันรุ่งขึ้นรู้สึกผู้หญิงคนนี้จะหลอกให้ผู้ชายคนนี้โอนเงินไปอีกยอดหนึ่งเป็นพร้อมเพย์ซึ่งเราก็เลยเอาเบอร์พร้อมเพย์เนี้ยไป add ดูก็เลยรู้ว่าเป็นหน้าผู้ชายที่มาด้วยกันเป็นนักร้อง หน้าตาดีเลยแหละ
ผู้ชายคนที่ถูกหลอกโอนเงินมาเนี่ยฮะ1 บาทเนี่ยตอนหลังทางร้านโทรศัพท์กลับไปแล้วผู้ชายคนนี้บอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยรู้จักกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นทำงานเป็นประเภทพริตตี้เด็กเอ็นเนี่ยเพิ่งจะรู้จักกันแล้วก็บอกว่าลองโอนเงินมาบาทหนึ่งว่าทดสอบดูว่าโอนได้หรือเปล่านี่นะแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปประมาณ2 วันมีผู้ชายคนหนึ่งโทรมาที่ร้านบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าอาหารให้ครบเพื่อที่จะเคลียร์แต่เจ้าของร้านบอกไม่ต้องไปคุยกันที่โรงพัก
อืม